สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CRRU News คุยข่าวเด่นกับผมบูมวิศรุตมุ่งคำพาครับ
หนึ่งกิรติยาวงศ์สารพีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะครับในช่องทางนี้ CRRU on Air Live นะครับกับเรื่องราวข่าวสารข่าวเด่นในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันด้วยนะครับผมเช้านี้นะครับบรรยากาศที่ราชภัฏเชียงรายของเรานะครับเรียกได้ว่าเริ่มสดชื่นขึ้นมาแล้วเห็นแสงแดดแล้ว
ค่ะ ค่ะแต่ก็ยังมีความหนาวเย็นอยู่นะคะค่ะ
นะครับ โอ้นะครับยังไงช่วงนี้ก็ต้องทำให้ตัวเองอบอุ่นร่างกายตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับผมอย่างพิธีกรของเราตอนนี้ก็โอ้โหมาในแนวเกาหลีเลยทีเดียว
ค่ะไม่ไหวค่ะเป็นคนขี้หนาวค่ะพี่บูม
นะ ครับผมยังไงช่วงนี้ก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะครับผมหรือว่าเมื่อกี้ช่วงของคุณชานรงค์นะครับก็นำเสนอเรื่องราวของน้ำสกัดนะครับจากต้นอ่อนข้าวสาลีใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
เออ
ก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะที่หลายๆคนไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลสุขภาพนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยได้มากเลยทีเดียวค่ะนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
ก็ช่วยดูแลหลายๆอย่างในระบบร่างกายของเราด้วยนะคะ
นี่นะครับเดี๋ยวใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube นะครับ CRRU Channel ด้วยนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับสำหรับในช่วงนี้นะครับใครที่กำลังรับชมอยู่นะครับอย่าลืมเข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแฟนเพจกันด้วยนะครับผมวันนี้เริ่มต้นนะฮะข่าวเด่นวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการจัดอบรมนะครับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำคณะนะครับโดยสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานะครับก็จะมีการจัดอบรมเพื่อสร้างแกนนำนะครับต้านภัยโควิดระหว่างวันที่
ค่ะ ค่ะ
20 ถึง 21 มกราคมนี้นะครับเพื่อเสริมสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องและสร้างความมั่นใจให้แก่นักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะครับให้อยู่ร่วมในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโควิด -19 ได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราท่านอาจารย์ดรท่านอาจารย์สุพันธ์วณิชปริญญากุลนะครับท่านคณบดีสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับเปิดเผยว่าสืบเนื่องนะครับจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับที่ยังคงมีการระบาดอย่างต่อเนื่องทั้งภายในประเทศและต่างประเทศนะครับส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกนะครับหลายสิบล้านคนทางสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายเองนะครับได้เล็งเห็นความสำคัญในการป้องกันโรคและการส่งเสริมสุขภาพแก่บุคลากรนิสิตนักศึกษาทุกคณะด้วยนะครับรวมทั้ง ทุกๆหน่วยงานในมหาวิทยาลัยนะครับจึงได้มีการจัดอบรมครั้งนี้ขึ้นมานะครับซึ่งการจัดอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำคณะนะครับหรือเรียกย่อว่าอสคนะครับ
ค่ะ
จะมีการจัดขึ้นในวันที่ 20-21 มกราคมนี้ที่ห้องประชุมมณฑารพนะครับ M3 อาคารปฏิบัติการสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพโดยมีตัวแทนนะครับจากทุกๆคณะสำนักวิชาหน่วยงานละ 2 คนเข้ารับการอบรมจำนวน 16 ชั่วโมงนะครับโอ้โหค่อนข้างเยอะทีเดียว 16 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
โดยจะได้รับการอบรมในเรื่องต่างๆนะครับอาทิเช่นเรื่องราวของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 นะครับ
ค่ะ
ระบาดวิทยาของไวรัสโคโรนา 2019
ค่ะ
แนวทางการคัดกรองโควิด -19 นะครับรวมไปถึงการตรวจ Rapid Test โควิด -19 โดยการเจาะเลือดที่ปลายนิ้ว การแปลผลเลือดจาก Rapid Test โควิด -19 นะครับเทคนิคการล้างมือ 7 ขั้นตอน โอ้โห มีเทคนิคด้วยนะครับในการล้างมือนะฮะ
ค่ะ
จะมีการตรวจวัดสัญญาณชีพนะครับ การฝึกปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพหรือ CPR การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ฝึกปฏิบัติการทำแผล การพันดาม แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของยาและการใช้ยาเบื้องต้นด้วยนะครับเรียกได้ว่าเนื้อหาในการอบรมเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็หลากหลายทีเดียว
ใช่นะคะ ค่ะก็ด้านอาจารย์สุพันธ์เองก็กล่าวเพิ่มเติมว่าโครงการดังกล่าวนะคะดำเนินการโดยบุคลากรของสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพที่มีความรู้ความสามารถได้ใบประกอบวิชาชีพที่กฎหมายกำหนดนะคะอาทิวิชาชีพเทคนิคการแพทย์วิชาชีพพยาบาลวิชาชีพสาธารณสุขชุมชนโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัชรพงษ์เรือนคำอาจารย์ประจำสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ค่ะเป็นประธานกรรมการการฝึกอบรมนะคะซึ่งก็จะดำเนินการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องค่ะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ครอบคลุมทุกหน่วยงานของมหาวิทยาลัยค่ะทั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักศึกษาให้แก่บุคลากรของมหาวิทยาลัยในการที่จะอยู่ร่วมกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเองนะคะแล้วก็อยู่บนความปลอดภัยด้วยนะคะ
ครับ
ก็ ทั้งนี้เองนะคะทางสำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพก็จะดำเนินการฝึกอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำคณะค่ะในรุ่นต่อๆไปอีกด้วยค่ะเรียกได้ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะคะยังไงสำหรับคณะไหนนะคะที่
อืม
สนใจเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ค่ะที่สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ
ครับผมซึ่งเบื้องต้นเราก็ได้เชิญตัวแทนของแต่ละคณะนะครับ2 คนเข้าร่วมนะครับรุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นแรกก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เรียกได้ว่า
ค่ะ รุ่นแรกค่ะ
ให้มีความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโควิด
ค่ะ
-19 นั่นเองนะครับซึ่งเมื่อมีความรู้ตรงนี้แล้วนะครับก็สามารถที่จะไปเผยแพร่ให้กับบุคลากรในองค์กรเนี่ยได้ปฏิบัติตนเบื้องต้นนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าโควิด -19 เนี่ยจะอยู่กับเราอีกหลายปีก็ว่าได้นะครับผมถ้าหากว่าเราได้มีองค์ความรู้นะครับในการที่จะดูแลตนเอง
ค่ะ
ให้ห่างไกลแล้วก็ป้องกันตนเองจากโควิด -19 ได้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย
ใช่ค่ะนะคะก็จะ
นะครับผม
ทุกคนก็จะรู้วิธีหลีกวิธีเลี่ยงและวิธีป้องกันได้อย่างถูกวิธีด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ อีกข่าวหนึ่งค่ะก็เป็นข่าวนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะช่วงนี้ก็เรียกได้ว่ายังอยู่ในช่วงของเทศกาลสวัสดีปีใหม่นะคะ
ครับ อืม
ค่ะอธิการบดีค่ะนำทีมผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะเข้าพบปะสวัสดีปีใหม่ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะแล้วก็ พระรัตนมุนีนะคะเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาค่ะท่านอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สอนชัยมุ่งไทยสงฆ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายพร้อมด้วยคณะผู้บริหารค่ะได้เดินทางเข้าพบปะสวัสดีปีใหม่ 2564 ค่ะ นายประจนปัสกุลค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะได้เข้านมัสการสวัสดีปีใหม่พระรัตนมุนีค่ะเจ้าอาวาสวัดพระแก้วค่ะเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายที่วัดพระแก้วพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายที่ผ่านมาค่ะในโอกาสนี้ ก็ได้อำนวยอวยพรปีใหม่ให้กับคณะผู้บริหารของเราทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับ ครับผมก็เรียกได้ว่าได้รับพรกันไปกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะครับผม
ค่ะ
อีกหนึ่งข่าวนะครับเป็นเรื่องของการสัมมนาออนไลน์นะครับสหกิจศึกษาซึ่งเมื่อวันที่14 มกราคมนะครับที่ผ่านมาทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิวพรสองแสนนะครับท่าน รองผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมและการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับพร้อมด้วยบุคลากรฝ่ายงานเสริมสร้างศักยภาพการเรียนรู้สำนักนวัตกรรมและการศึกษาต่อเนื่องนะครับเข้าร่วมงานสัมมนา PIMS Work-Based Education Forum นะครับครั้งที่ 11 เรื่องของสหกิจศึกษาการศึกษาเชิงบูรณาการและการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงทางเลือกใหม่ของอุดมศึกษาไทยนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นการสัมมนาแบบออนไลน์นะครับผ่านช่องทาง Facebook Live นะครับของพิมพ์ Ready to Work นั่นเองนะฮะณห้องประชุมเอื้องพึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยนะครับซึ่งการสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับในการปรับใช้ในเรื่องของการขับเคลื่อน CRRU CV นะครับของมหาวิทยาลัยต่อไปด้วยนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็ถือเป็นการบูรณาการนะครับองค์ความรู้ที่ ได้มีการสัมมนาออนไลน์ไปเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับกับสหกิจศึกษาด้วยนะครับก็อนาคตนะครับในส่วนของ
ค่ะ
CV นะครับคือการบูรณาการระหว่างมหาวิทยาลัยแล้วก็สถานประกอบการ
ใช่ค่ะ
นะครับผมจะมีเขาเรียกว่ามีการพัฒนาอย่างไรแล้วก็เด็กนักศึกษาเนี่ยจะได้มีความรู้นะครับในเรื่องของการปฏิบัตินะครับทั้งห้องเรียนนะครับทฤษฎีในห้องเรียน
ค่ะ ใช่
แล้วก็ยังคงไปปฏิบัติในสถานประกอบการด้วย
สถานประกอบการด้วยนะคะก็คือว่าเรียนไปด้วยทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะคะ
ครับเป็นการบูรณาการร่วมกันนะระหว่างสถานประกอบการและก็สถานศึกษาด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นนะครับการขับเคลื่อนนะครับในเรื่องของการศึกษาให้พัฒนาต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับยังคงมีเรื่องราวข่าวสารวันนี้วันสุดท้ายนะครับของการรับสมัครโครงการ1ตำบล1มหาวิทยาลัยนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เตรียมตัวจะสมัครแล้วจะต้องทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันช่วงนี้พักเบรกสักครู่เดียวนะครับ ครับกลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงของ CRRU News คุยข่าวเด่นนะครับผมสำหรับข่าวนี้นะครับเป็นข่าวของสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลนะครับ1ตำบล1มหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการรับสมัครแล้วนะครับโดยขอบเขตของงานที่จะรับสมัครนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลพัฒนาทักษะอาชีพสร้างอาชีพใหม่นะครับการสร้างและการพัฒนาองค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมรวมไปถึงการประสานงานติดตามโควิด
ค่ะ
-19 ด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับก็คือนักศึกษานะครับจะต้องเป็นนักศึกษาที่กำลังศึกษาใน ระดับปริญญาตรีนะครับ2ถึงปีชั้นปีที่2ถึง4นะครับอัตราเงินเดือน 5,000 บาทนะครับผมส่วนบัณฑิตนะครับที่สำเร็จการศึกษาไม่เกิน3ปีนะครับตอนนี้รับสมัคร150 อัตราด้วยกันนะครับอัตราเงินเดือน 15,000 บาทแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับผมอัตราเงินเดือน 9,000 บาทต่อเดือนด้วยนะครับส่วนพื้นที่นะครับที่ได้รับมอบหมายนะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายก็จะมีนะครับในอำเภอเชียงรายที่ตำบลแม่ยาวนะครับอำเภอเวียงชัยตำบลเวียงชัยอำเภอแม่จานที่ตำบลท่าข้าวเปลือกตำบลป่าตึงอำเภอเชียงแสนนะครับตำบลแม่เงินตำบลเวียงตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงของนะครับตำบลครึ่งตำบลบุญเรืองตำบลเวียงอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับตำบลทุ่งก่อตำบลป่าซางอำเภอเทิงนะครับที่ตำบลงิ้วอำเภอดอยหลวงตำบลหนองปากก่อและอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับที่ตำบลแม่ฟ้าหลวงด้วยใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อนะครับสอบถามหรือสมัครเลยนะครับที่เว็บไซต์ crru.ac.th นะครับหรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่สถาบันพัฒนาเศรษฐกิจพลังงานและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็053 776 550 วันนี้วันสุดท้ายของการรับสมัครแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งในแต่ละพื้นที่นะคะก็มีการกำหนดนะคะว่าจะต้องมีนักศึกษา 5 คนค่ะ บัณฑิต 10 คน ประชาชน 5 คนค่ะ ในการที่จะลงปฏิบัติงานในครั้งนี้ แล้วก็เราเปิดรับสมัครวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะฉะนั้นเองสำหรับผู้ที่สนใจก็อย่าช้าค่ะนะคะ
ครับ
รีบมาสมัครกันได้เลยนะคะ วันนี้วันสุดท้ายค่ะ
ครับผมข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวของการประกวดคลิปวิดีโอกันบ้างนะครับผมตอนนี้ยังคงมีเวลาอีกประมาณ1เดือนนะครับผม่กับคลิปวิดีโอ
ค่ะ ใช
เรียนออนไลน์ให้ปังนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นโครงการที่เชิญชวนน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับได้นำเสนอไอเดียนะครับในการเรียนออนไลน์เรียนอย่างไรไม่ให้แบบน่าเบื่อ
ค่ะ ค่ะ
เรียนยังไงให้สนุกสนาน
ที่ไหนบ้างมีที่ไหนมีเทคนิคใหม่ๆ หรือว่าเทคนิคที่แบบว่าวิธีที่ดีที่สุดในการเรียนออนไลน์นะคะก็สามารถ
ครับ นะครับเรียนอย่างไรให้มันสนุกสนาน
ใช่ค่ะนำมาสร้างเป็นคลิปวิดีโอนะคะ มาร่วมประกวดแข่งขันกันได้นะคะ โครงการนี้ค่ะเราเปิดรับสมัครสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ แล้วก็นักศึกษาระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศค่ะ
ครับผมแล้วก็
เปิดรับสมัครจนถึงวันที่
15 กุมภาพันธ์นะครับผมใครที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับที่คณะมนุษยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายกันด้วยนะครับ
15 กุมภาพันธ์
อีกหนึ่งข่าวของการรับทุนนะครับซึ่งตอนนี้ทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับโดยโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะครับก็จะมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษานั่นเองนะครับที่จะเข้าเรียนในปีการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
2564 นี้นะครับหลักสูตรก็คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะครับสาขาวิชาชีววิทยาจำนวน 10 ทุนด้วยกัน
ค่ะก็เป็นทุนการศึกษามอบให้ทุนละ 2,000 บาทค่ะ โดยเป็นทุนให้เปล่าค่ะ และจะมอบให้กรณีที่เป็นนักศึกษารหัส 64 นะคะ ก็มีจำนวนจำกัดค่ะ เพียง 10 ทุนนะคะ นักศึกษาท่านใดที่ กำลังเข้ามาเรียนในรหัส 64 ค่ะ แล้วก็มีความประสงค์ต้องการที่จะขอรับทุนนะคะ ในส่วนของโปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะคะ ก็สามารถติดต่อขอใบสมัครรับทุนได้นะคะ ที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประเสริฐวายกาค่ะ โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพค่ะ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0942519395 ค่ะ
ครับผมใครที่เป็นนักศึกษาใหม่นะครับรหัส 64นะฮะก็ติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอนี้เลยนะครับผม
ค่ะ
อีกหนึ่งข่าวของการเชิญร่วมทำบุญนะครับโดยสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับผมขอเชิญชวนคณาจารย์บุคลากรนะครับนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปนะครับร่วมบริจาคปฏิทินเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพื่อรวบรวมส่งมอบให้กับมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ด้วยนะครับซึ่งการรับบริจาคครั้งนี้นะครับเพื่อที่ต้องการผลิตหนังสืออักษรเบรลใช่ไหมครับพี่หนิง
ค่ะใช่ค่ะให้กับผู้พิการทางการมองเห็นนะคะ
ครับ
โดยสามารถร่วมบริจาคได้ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 29 มกราคม 2564 นี้นะคะ ก็ติดต่อบริจาคได้ที่สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ อาคารยุพราชวิทยามงคลค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายได้ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะพี่บุ๋มนอกจากว่า จะคนอื่นจะได้ใช้ประโยชน์แล้วก็เราก็ยังได้กุศลในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับผมยังไงก็ใครที่มีปฏิทินเก่านะครับอย่าลืมมาร่วมบริจาคนะครับกับ
ค่ะ
สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศของมหาวิทยาลัยได้นะครับจนถึงวันที่ 29 มกราคมนี้นั่นเองนะครับผม อีกหนึ่งข่าวของการประกวดนะครับกับ U Power Digital Idea Challenge Season 5 นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการประกวดที่ชิงเงินรางวัลค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
1,500,000 บาทนะครับก็เป็นการประกวดนะครับ แผนการตลาดนะครับโดยใช้สื่อดิจิทัลในระดับอุดมศึกษาเพื่อให้นิสิตนักศึกษานะครับมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์งานด้านการตลาดที่นอกเหนือจากตำราเรียนรู้จักต่อยอดเชิงพาณิชย์และประยุกต์นะครับใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อผลักดันสู่ธุรกิจใหม่นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่างานนี้นอกจากจะชิงเงินรางวัลแล้วนะครับยังชิงถ้วยรางวัลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกันด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะงานนี้นะคะผู้แข่งขันค่ะต้องมีคุณสมบัติค่ะเป็นนิสิตนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษาค่ะหรือระดับปริญญาตรีหรือว่าเทียบเท่านะคะก็1ทีมก็จะมีจำนวนสมาชิกทั้งหมดอยู่5ท่านนะคะใน1ทีมนี้ก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาอยู่1ท่านค่ะก็ถือว่ารวมเป็น5คนอยู่ในทีมนะคะก็ส่งผลงานค่ะแผนการตลาดดิจิทัลในรูปแบบของ PowerPoint ค่ะและนำเสนอรายละเอียดแผนการตลาดในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะคะและส่งเป็นไฟล์ PDF ค่ะพร้อมลิงก์ความยาวไม่เกิน 10 นาทีนะคะส่งผลงานมาทางอีเมลนะคะน้องๆเองท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook U Power Digital Idea Challenge ค่ะซึ่งตอนนี้เปิดรับสมัครนะคะไปจนถึงวันที่
ครับผม
28 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ
ใครสนใจก็รีบสมัครเลยนะครับผม
ค่ะ
อีกหนึ่งข่าวของการรับสมัครนักศึกษาตอนนี้นะครับยังคงรับสมัครนักศึกษาโดยเฉพาะครุศาสตร์นะครับวันนี้
ค่ะ
15 มกราคม
15 มกราคมค่ะ
วันสุดท้ายแล้วนะครับในการสมัครในคณะครุศาสตร์นะครับ
ใช่ค่ะ
ใครที่สนใจที่จะสมัครเรียนครุศาสตร์นะครับรีบเลยนะครับทางเว็บไซต์ admission.crru.ac.th กันด้วยนะครับผม
ค่ะ
ส่วนใครที่ต้องการสมัครในสาขาอื่นนะครับก็สามารถได้สมัครจนถึงวันที่ 31
31 มกราคม 2564 นะคะ
ครับ
ยังไงเข้าดูรายละเอียดเบื้องต้นได้นะคะ ว่ามีคณะไหนบ้างนะคะ ที่รับสมัครตรงนะคะ ได้ที่เพจรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ หรือว่าเข้าเว็บไซต์นะคะ crru.ac.th ก็ได้นะคะ
ครับ
หรือว่าง่ายที่สุดค่ะ เข้าที่เพจ Facebook ค่ะ รับสมัครรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ ทางแอดมินก็จะมีลิงก์นะคะ รับสมัครออนไลน์ขึ้นให้นะคะ ก็สะดวกสบายในการสมัครด้วยนะคะ ก็ขอย้ำวันนี้วันที่
ครับผม
15 มกราคม 2564 ก็จะเป็นการรับสมัครในส่วนของประเภทสอบคัดเลือกของคณะครุศาสตร์นะคะ
15 64 ครับ ครุศาสตร์ ครับผมซึ่งการสมัครในคณะอื่นนะครับเราก็ไม่ร่วม
ค่ะ
TCAS แล้วก็ไม่รวมผลคะแนนการแพทย์กันด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็รีบสมัครกันเลยนะครับผม มีอีกหนึ่งข่าวใหญ่นะครับที่จะมาแจ้งสำหรับเรื่องของการ
ค่ะ
เลื่อนการจัดงานนะครับโดยเฉพาะกิจกรรม Open House CRRU 2021 นั่นเองนะครับซึ่งจากเดิมเรามีกำหนดนะครับจัดในวันที่
ค่ะ
21 มกราคมนี้นะฮะแต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
เราก็มีการประกาศเลื่อนนะครับจากวันที่ 21 มกราคมนะครับไปเป็นวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะครับ
ค่ะ
ก็หากว่าไม่มี เหตุการณ์อะไรเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้กำหนดการที่เรายืนยันว่าจะมีการจัด 25 กุมภาพันธ์นี้
ใช่ค่ะนะคะ ก็ยังไงก็ติดตามข่าวสารได้นะคะที่เพจ
ครับ
CRU นะคะ หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดของเพจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายก็ได้นะคะค่ะ
ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ของมหาวิทยาลัยนะครับที่อยากจะเชิญชวนให้น้องๆนะครับโรงเรียนต่างๆทั้งจังหวัดเชียงรายพะเยาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมาดูเรียกว่าการเรียนการสอนของเรานะครับว่าเราเนี่ยมี
ค่ะ ค่ะ
งานวิจัยมีรางวัลต่างๆมากมายนะครับรวมไปถึงวันนั้นก็จะได้รับแรงบันดาลใจจากเรียกว่ามีการทอล์กโชว์ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ได้แนวทางในการที่จะเรียนต่อในสาขาวิชาต่างๆด้วยนะคะ ก็จะมีรุ่นพี่แล้วก็อาจารย์มาคอยให้คำแนะนำโดยตรงเลยนะคะ
ครับผม ครับผมใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะเรียนคณะไหนดี
ค่ะ ค่ะ
จะจบไปแล้วจะต้องทำอะไรดีนะครับผมเดี๋ยววันที่
ค่ะ
25 กุมภาพันธ์นี้นะครับหลายๆคนคงจะได้พบคำตอบนะครับว่าฉันจะต้องเรียนคณะอะไรดีแล้วเราจะมีเป้าหมายอะไรชีวิตดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมก็ติดตามข่าวสารได้นะครับผม อีกหนึ่งข่าวนะครับส่งท้ายกับราชภัฏเชียงราย Marketplace นั่นเองนะครับช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่ มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
การซื้อขายออนไลน์ช่วงนี้ก็ยังคง
มีความจำเป็นอยู่นะคะ
เออ
แล้วก็เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะให้ความอำนวยความสะดวกให้กับทุกๆท่านในการที่จะจับจ่ายนะคะ
ครับ
ซื้อของออนไลน์นะคะ ซึ่งราชภัฏเชียงราย Marketplace ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับ เปิดโอกาสให้ทางศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ศิษย์ปัจจุบันนะคะ ได้มีโอกาสเข้ามาในร่วมกลุ่มนะคะ เพื่อที่จะจำหน่ายสินค้านะคะ ซึ่งราชภัฏเชียงราย Marketplace ของเราก็มีจำหน่ายหลากหลายประเภทมากนะคะ สินค้าไม่ว่าจะเป็น อาหารทานเล่นนะคะ เป็นกลุ่มของผลิตภัณฑ์ เขาเรียกว่าอาหารหลัก อาหารเสริม
อืม
อาหารรองนะคะ
ครับ แหม
กลุ่มของใช้ในบ้านนะคะ
ครับ
เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะอันนี้ผลไม้สดๆจากไร่เลยนะคะ
อืม
โอ้โหนะคะปอก
นี่โอ้โฮมีการมีวิดีโอรีวิวด้วยนะครับว่า
ใช่ค่ะสาธิตค่ะโอ้โหสวยมากเลยนะคะ
โอ้สดจริงๆอะไรอย่างงี้
โอ้
นะครับก็ใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นอาโวคาโดนะครับผลไม้นะมีปลาหมึกนะครับผมอาหารทะเลแล้วก็ยังมีการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วย
อะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมใครที่สนใจก็
โอ้โห
เข้าไปได้นะครับที่ราชภัฏเชียงราย
ใช่
Marketplace นะครับเชิญชวนทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันนะเข้าไปโพสต์นะครับโปรโมทสินค้ากันได้ในกลุ่มนี้นะครับเข้าไปแล้วอย่าลืมนะครับแนะนำตัวนิดนึงชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็รหัสนักศึกษาอะไรแล้วก็เรียนคณะอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ใส่ detail เรื่องของ
รายละเอียดสินค้านิดนึงนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับผมยังไงคุณผู้ชมที่อยากจะหาจับจ่ายซื้อของนะครับของที่ราคาประหยัดแล้วก็สะดวกสบายด้วยนะครับเรียนเชิญได้นะครับที่กลุ่มนี้ราชภัฏเชียงราย
ค่ะ
Marketplace กันด้วยนะครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมครับช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ CRRU News คุยข่าวเด็ดแล้วนะครับผมยังไงช่วงหน้านะครับกับรายการที่นี่มีคำตอบนะครับเราก็ยังคงมีน้องๆนะครับที่ถือว่าเป็น
ค่ะ มีคำตอบ
นักศึกษานะครับที่ได้รับเกียรตินิยมเหรียญทองนะครับเขาก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเรียนการทำกิจกรรมอีกเช่นเคยนะครับกับน้อง
ค่ะ
สุนิดาชัยปาน
สุนิดาชัยปาน
นะครับผม
ค่ะ ก็เป็นนักศึกษาจากโปรแกรมวิชา
การพยาบาลสัตว์นั่นเองนะครับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยด้วยเนี่ยครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เรียนหนักอยู่แล้วนะครับผมจะแบ่งเวลาอย่างไรเรียนและกิจกรรมอย่างไรให้มัน
การพยาบาล ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
balance กัน
ใช่ แล้วก็เราจะมี รูปแบบการดำเนินชีวิตในระหว่างที่เราเป็นนักศึกษาของมหาลัยเนี่ยแบบไหนนะคะ ให้ประสบความสำเร็จนะคะ
นี่ ครับผมเดี๋ยวยังไงติดตามได้นะครับกับช่วง CRRU ที่นี่มีคำตอบด้วยนะครับและหลังจากนั้นนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับเราก็จะพบกับราย่การ
ใช
English Broadcast นี่
มา ทะเดมทะเดมวันนี้ก็จะมีน้องๆนักศึกษานะคะมาในรายการ English Broadcast เช่นกันนะคะ แต่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกเล่าพูดคุยกันติดตามชมค่ะ
ครับ
พร้อมกับ ข่าวสารของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
ครับผม
ก็จะเป็นเวอร์ชั่นของภาษาอังกฤษใช่นะคะ
ภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูการแต่งกายนะครับธีมรายการวันนี้
ค่ะ
พิธีกรของเรานะครับและนักศึกษาเนี่ยจะมาในธีมไหนนะครับต้องติดตามวันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับผม
ค่ะ ใช่นะคะ
ส่วนช่วงบ่ายวันนี้
ค่ะ Buddy Talk Buddy ชวนคุยเช่นเดิมนะคะทานอาหารมื้อเที่ยงกันเรียบร้อยแล้วนะคะมาผ่อนคลายนะคะเสียงหัวเราะพร้อมกับสาระวาไรตี้ดีๆค่ะกับช่วง
กับ
Buddy Talk Buddy ชวนคุยเจอกับน้องหนุ่ยกับน้องเอ็มนะคะก็จะมาพบปะกับทุกท่านเช่นเคยค่ะต่อจากนั้นนะคะรายการ
CRRU Special นะครับวันนี้ยังคงอยู่กับดาวเดือนนะฮะวันนี้
ค่ะ ค่ะ
เราได้รับเกียรติจากดาวเดือนนะครับจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคณะก็คือจาก สำนักวิชา อะไรต้องติดตามกันละกันนะครับเดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าเป็นคณะอะไรนะครับผม
<laughs> ค่ะ คณะไหนมาใช่ไหม
วันนี้มี2คณะนะครับที่จะมาเจอกับคุณผู้ชมด้วยนะครับยังไงต้อง
ค่ะ ค่ะจะมีโอกาสมงลงกับเขาบ้างไหมคะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าน้องๆนะครับเรียกได้ว่ามีทั้งความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าการแสดงความสามารถพิเศษนะครับในเรื่องของการประกวดเนี่ยเรียกได้ว่าแต่ละคนนะครับมีประวัติความเป็นมาที่ไม่เหมือนกันเลยแต่ละคนนะครับวันนี้เดี๋ยวช่วง
<laughs> ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
CRU Special นะครับมาพบกับน้องๆดาวและเดือนกันต่อนะครับผมยังไงต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามในช่วงของรายการ CRU News คุยข่าวเด่นด้วยนะครับวันจันทร์หน้านะครับยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับอย่าลืมจะพลาดในช่องทางนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
CRRU On Air Live ด้วยนะครับและก็อย่าลืมเข้าไปรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับทาง
ค่ะ
YouTube Channel ของเรานะครับ CRRU Channel
ใช่ค่ะ
เข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแฟนเพจกันด้วยนะครับผม
ค่ะ
เอาเป็นว่ายังไงช่วงนี้ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับแล้วก็ยังไงเจอกันใหม่นะครับวันจันทร์หน้าเวลา
9 นาฬิกานะคะถึง 9:30 น.โดยประมาณค่ะ
ครับผมวันนี้ผมบูมวิศรุตมุ่งคำภาครับ
หนิงกิรัตยาวงศ์สารพีค่ะ
ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
CRRU News คุยข่าวเด่น